เอามาพบกับผมนะครับ อืม อันนี้ผมเล่นชื่อว่า เซิร์ฟมินิเกมนะ ใช่ป่าวะเวทวอลบอกเออจำไม่ได้ ผมจะใครอยากจะเล่นเซิร์ฟอันนี้ก็ทิ้ง ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ใครอยากเล่นมากๆผมก็อยู่สี โอ้ไม่ต้องบอกก็รู้เลยสีอะไร นะก็ แล้วผมก็ขอเออ เยอะ แต่ผมอยากได้ ขอ ขอถ้าตายก็ขอไปกันด้วย มันเยอะๆเลยนะ ได้ไปต่อให้พอ ผมว่าจะมารีวิวไลฟ์เซิร์ฟเลยนะ ใครอยากเล่นนะ แรกๆไม่รู้อ่านคลิปไปเหี้ย เราไม่อ่านคลิปเยอะ กลัวผมต้องตกตายแน่เลย อืมคนคุมเตียงแล้วมั้ง ก็ขอครับมีดแล้วกัน เหี้ยไม่ได้ ทั้งเจ็ดอันเหรอ อะไรกว่า อะไรดี ธนูต้องเอา ไปแล้วผมบุกแล้วกัน ขอเป็นคนบุก บุกแล้วตายเฮียกูโคตรอ่อนเลย ไอ้ได้ยินเสียงฟ้ามั่งจะร้อง หัวตุดตูดไอ้เหี้ย ผมก็เป็นขี้หมูกไอ้ อ่าคนต่อแล้วเนี่ยดีใจจังเลยผมเริ่มต้องเสียบล็อก เหี้ยนี่ตรงไหนล่ะ แหลกว่ะ คลิปนี้กูแพ้ทุกทีเลยกูว่าเหี้ยเอ้ย อ่าผมก็มาแหละ ผมขอต่อไปเองนะ แต่มันแหลกมากเลยตอนนี้นะครับ <coughs> แหลก แหลกจนตูดโอ้ดูวิ่ง วิ่งแม่งจะร้อยยี่เหี้ย ถ้าวันไหนเพื่อนผมมาเล่นด้วย ผมจะชวนพวกคุณมา ก็ทิ้งเอ้ยเขียนบอกผมได้นะ ว่าจะมาเล่นกับผม ผมเขียนคลิปไหนก็ได้นะ แต่คลิปเก่าๆผมไม่ค่อย ฟังนะครับ ต่อไปดีกว่าเฮีย อันนี้กูคาบไปเฮียนี่มาดีกว่าเฮ้ยไปเอาทองคาบธนูดีกว่าเฮีย กูเอาก่อนเลยไอ้สัส เฮ้ยมีคนอยู่ด้วย เฮ้ยหนังบอกไปเอาไปเอาทองไงไอ้สัส เฮียมันมองผมไม่ ไม่เห็นเลยวะ ไอ้เฮียเต็มตีกูเจ็บชิบหาย ลมดิเฮียไอ้สัตว์มึงไม่ช่วยกูไอ้สัส อืม โอ้ฝั่งนี้มันดีว่าได้ทอง เฮียไอ้ทอง ไอ้เชี่ยมึงหนีแล้วเหรอไอ้สัสกูยังไม่ได้ทองเลย หอทองเฮียทองไม่ดรอปมาเว้ยอันนึงอันนึง อันหนึ่งครับธนูไม่ได้เอ้ยสามอันเว้ยขออีกอันนึงโอ้โห จะขับธนูได้เลยไอ้เหี้ยแหลกก็แหลก แม่งทำท่าทางจะเยอะโอ้ย มันจะขับธนูได้อยู่แล้วไอ้สัสเอ้ย มันโกรธแล้วนะเว้ยเหี้ย คันคันหูเหี้ยใส่หูฟัง กูโกรธเลยนะเว้ยเหี้ย สัตว์เอ้ย แม่งคนแม่งจะเอาดีๆเหี้ย กูเริ่มหัวร้อนแล้วนะเว้ย ตุงท้อยฮะ กูแค่เนื้อกับตัว เฮ้ยกูแค่จุดเกาะกับมาสติกกูไปแล้วกัน นะฮะ เหี้ยมาสติกก็เก่งแล้วไอ้เหี้ย ไม่ต้องอะไรมากมาย เอามากเอามากจะเสียตูดหมด เสียตัวไม่ได้เสียตูดเลยสิ คลิปนี้มีคำหยาบเยอะแล้วก็แหลกเยอะก็ขอไป ผมเฮียอัดนานแล้ว ขอตายอีกรอบหนึ่งวอ จะวิ่งตายเว้ยเฮียแหลกเนี่ย กูเริ่มไม่มั่นใจแล้ววะ เฮียมันขอธนูแล้วโอ้โหคลิปนี้ก็บ๊ายบาย